เรามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำนะคะบ้านสำราญ โอ้โห อาจจะมาไวไปนิดนึงค่ะแดดออก แดดยังออกอยู่ถ้ามาสักห้าโมงเย็นนี้จะสวยมาก เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก เขากำลังจะปรับปรุงเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ทำถนน ล้อมเขาเรียกว่าวนได้เลยขับวนนะคะ อืม โอ้โหเป็นงบมหาศาลนะคะ เอามาปรับปรุง นะคะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มากๆเลย คุณพ่อคุณลูก งานใครงานมัน ไงลูกชาย ถ่ายอะไรครับ
ขายรถครับ
ถ่ายรถลูกชายถ่ายรถนะคะ
ทำอะไรครับ
เอ้ยวันนี้คุณพ่อพามาเลาะ
พามาเลาะโอ้บรรยากาศดีแล้วถ้าค่ำกว่านี้จะสวยเลย นะ ถ้าค่ำกว่านี้สักนิดนี่บรรยากาศจะดีมากนะครับ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ดูสวยงามนะครับเนี่ยถือว่า
อันนี้ อันนี้สี่โมง
ถือว่าสวยอยู่ เขากำลังสร้างกันนะครับ
สี่โมงกว่า
ตรงนี้
ปรับปรุงงบหลายพันล้านเลยล่ะค่ะ
ปรับ
เขาขุดลอกคลอง เพิ่งเสร็จนะคะแล้วก็ทำถนนแบบ
อืม
เพิ่งเทดินแบบนี้เสร็จก็เหลือคอนกรีตคอนกรีตมาถึงตรงนู้น นะคะมายังไม่เยอะนะคะมาได้ไม่ไกล ต้องรองบค่ะ โอ้โห พ่อลูกมายืนอยู่ตรงนี้หน่อยครับจะเก็บภาพหน่อย โอ้โห
นะครับ
น้องโนยครับ ปิดปิดเสียงนั้นหน่อยลูก
ปิดไปเลยปิดไป
พ่ออยากลงไปไหม ทางขึ้นอยู่ตรงโน้น
ยอดเลยคนหล่อเย
รถ รถหล่อมาก
้สวยงามเลยรถหล่อมาก
รถหล่อมากรถหล่อมาก
อยู่ตรงนี้แล้ว
น้องมิชิลินนะคะ
รถหล่อมากครับไหนมาดูสิ
พาเลาะ
ไหนมาดูนี่หน่อย
ขี่คอเหรอ อ้า
ว้าย
รถหล่อมากรถหล่อมา
<laughs>
ก
โอ้โหวิวนะคะสุดยอดเลย
บนหัวพ่อ
แต่ก็ถือว่าแดดไม่แรงมากนะคะ พอรับได้อยู่
บรรยากาศดีครับ ถ้าเราเสื้อชูชีพมาแล้วก็ลงเล่นน้ำได้
ลม
มันจะลึกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะลึกมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยลึกก็ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะลึกมากนะพ่อเห็นในนั่นอยู่เห็นตออยู่ แต่ตรงเนี้ยลงไม่ได้ต้องลงตรงนู้นนะคะ โอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลอ่างเก็บน้ำตรงนี้เก็บน้ำได้เยอะเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชม เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพนะคะแล้วเราจะขับ รอบไปตรงนู้นนะคะมุมอื่นไปดูกันค่ะ ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ
โย้ บรรยากาศนี่สุดๆเลยนะครับนี่ น่ามาเที่ยวนะครับใครมีครอบครัวมาเที่ยวแถวนี้นะพาครอบครัวมาเด้อ
ถ้าจะเอาจักรยานมาปั่นตรงนี้
เที่ยวนักฝายเขาเรียกฝายอะไรนะตรงนี้นะ ฝายบ้านสำราญนะครับ
ถ้าจะเอาจักรยาน
บ้านสำราญชมประทานบ้านสำราญค่ะ
เออชมประทานบ้านสำราญนะครับ
ถ้าจะเอาจักรยานมาปั่น
วันหลังวันหลังพ่อจักรยานมานะครับ
ต้องมีจักรยานมา
สัก
ปั่นสามคันเลย
สักห้าโมงเย็นเราปั่นจักรยาน
แต่ต้องมาตอนเย็นๆค่ำๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราซื้อจักรยานไฟฟ้ามานะครับ
เอาไฟฟ้ามา
มันก็ไม่ได้ออกกำลังกายสิ
บรรยากาศสุดยอดเลยน้องนนท์ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ภาพนิ่งให้หน่อยสิคะ
ภาพนิ่งเหรอครับ
น้องโน่นมา เฮ้ยอากาศดีค่ะอากาศดี
ครับ ครับ สวยเลย
ไปเดี๋ยวเราไปเลาะกันต่อเลยค่ะ
ครับผมปะ สวยครับมุมนี้สวยสวยนะครับ
ถูกแล้วทำนะ
อยากอยากขี่หลังแล้วดูเห็นเห็นนนท์อยากขี่คอก็เลยอยากขี่หลังตาม โอ้ยมันดีเถอะเนาะ โอ้ย มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่มาดูแม่ ดูแม่ขี่ มาดูแม่ขี่ แม่ชอบครับแม่เป็นพี่คนโตนะไม่เคยขี่หลังใครนะครับ สุดยอดเลยแป๊ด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 
แป๊ะแป๊ะแป๊ะไปแล้วแป๊ะแป๊ะไปแล้วแป๊ะแป๊ะ
เออ เอ๊ะ
ลองภาพนิ่งให้หน่อย
เดี๋ยวนะ
ถ่ายภาพนิ่งมีภาพนิ่งหรือเปล่า เออ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด ตาหนูไม่ได้แล้ว
จ้าน้องนนท์เริ่มแล้ว
โอเค
ไป ก็จะมีอาคารที่ไว้ให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะ มาตรวจเช็คสายไฟปั๊มน้ำ ระบบต่างๆของ ที่นี่นะคะเขาก็จะทำเป็นหลังเป็นบ้านไว้ โอ้ยนาเขียวชอุ่ม มีคลองล้อมรอบแบบนี้ชาวนามีที่อยู่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ก็คงจะอัพราคาแล้วนะคะ
มีคนมาด้วย
เราก็มาถ่ายเหมือนเราเลยพี่นุ้น
เขาก็มาถ่ายรูปเหมือนกันเอาวิวนู่นวิวข้างหลังอะสวยมาก วิวข้างหลังสวยมากเลยค่ะ เออว้าวว้าวว้าว ก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกัน นี่นะคะก็จะมีบ่อเล็กๆอย่างนี้นะคะ เก็บกักน้ำ สวยจังเลยมาคราวนี้พัฒนาได้แบบเยอะแยะเลยค่ะ ดูฝั่งนี้นะคะ อ่า โอ้โห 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 สวยมาก มีออกกำลังกายนี่ คนเขตนี้ถ้ามานี่สดชื่นเลย น่ามามากพ่อ ปั่นจักรยาน เอาจักรยานน้อยขึ้นหลังรถ อือหือ เราก็ได้สถานที่ที่จะออกกำลังกายเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะ เดี๋ยวเรามีโครงการที่จะมากันค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะมาพามาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเอาขนมเอาอะไรมานั่งกินกันตอนเย็นนะครับ
อ่าเอาจักรยาน
ปั่นจักรยานเที่ยวนะ
จักรยานต้องมาค่ำกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวมาค่ำกว่านี้สักหน่อยนะวันหลังเดี๋ยวมาเที่ยวตรงนี้นะครับ
ตอนนี้แต่แดดเขาก็กำลังห้าโมงเนี่ย ก็คือมาถึงที่นี่จะพอดีนะคะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะครับ พามาดูตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้นะครับผม
มันก็เย็นแล้วนะคะ
โอเคครับ
ถือว่าแดดเขาก็กำลังลดแสงลงนะคะ มาปั่นจักรยานวิ่งออกกำลังกาย ต่อไปคงจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยอีกแห่งหนึ่งของเมืองอุบลเลยค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกท่านเที่ยวนะคะ ถึงตลาดนะคะ ตลาดเหล่าตลาดเหล่าเสือโก้ นี่ของขายมากมายเจริญมากเลย
อืม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเขตนี้
ว้าลูกชาย อืม
เราขับรถหาเลาะดูที่นะครับ
ที่อะไรคะ
ที่ของเขานะครับ
ที่ของเขานะคะ <laughs> เข้าไป ซ้ายก็ได้หรือจะจอดขวาก็ได้ อ่าซ้ายก็ได้
จะซื้ออะไรครับ
ซื้ออะไรที่อยากกินนะคะ
ซื้ออะไรไปกิน
มีอะไรที่อยากกินไหมคะ
น้องกินตีไหมลูก
เดี๋ยวเราไป ช็อปอาหารก่อนนะคะ
โอเคครับไปไปดู
คลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะฝากกดติดตามครอบครัวเราด้วย
ครับผม ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย